ครับอ่ะก็มาสวัสดีพี่น้องเช่นเคย ก็มาอัปเดตงานในอู่เนาะครับ ช่วงนี้ก็จะห่างหาย จากการถ่าย YouTube ไปนิดนึงครับ งานก็ มันเยอะแล้วเนาะไม่ค่อยมีเวลาครับอ่ะสวัสดีกันอีกทีครับดูก็ช่องอูช่างโกเช่น เคยแล้วเนาะพี่น้อง คันนี้ก็กำลังจะรวมร่างครับรถเกษตร ครับไซส์เขาแล้วพรุ่งนี้ก็ จะประกอบครับคาดว่า สามวันวันที่หนึ่งที่ประมาณวันที่หนึ่งครับไม่หนึ่งกับสองครับน่าจะได้ส่งรถครับ คันนี้เป็นซิปเพลาใหญ่ครับ มาเปลี่ยนใหม่ครับก็มาทำช่วงล่างสไตล์อูช่างโก้นะครับ ศรัทธาที่ไหนชอบที่ไหนทำที่นั่นครับ เราไม่ได้บังคับใคร ครับถ้าชอบที่เราก็ให้มาทำที่เราครับชอบที่อื่นก็ ครับ ไม่ว่ากันครับ เงินเขาเนาะ ลูกค้าทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับก็ อัปเดตปลาคูปตาครับเจ้าของถามมาหลายวันแล้วพี่น้อง ก็ มวนลูกเกี้ยวแล้วครับผมยังไม่ทำให้ต่ออันนี้ปลาคูปตาครับปลาเลสครับใส่คูปตาเก้าห้าครับสนใจสอบถามได้พี่น้องคูปตาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูคูปตาวันนี้ ครับเดี๋ยวมาดูครับ ดูกันเรื่อยๆนะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาดู พี่น้องหลายคนถามว่า สไตล์คอลงคอสิ่งของช่างโกนเป็นไงครับ ก็จะเป็นสเต็ปคล้ายๆรถใหญ่นะพี่น้องครับ ตัวตั้งก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ คล้ายๆรถใหญ่ครับแต่สไตล์ผมจะใส่สายพานคอเส้นเดียวไม่มีร่องคู่ครับพี่น้อง ในคอก็จะเป็นแบบนี้ครับ โซ่คอจะกว้างกว่าเดิมครับจะชิดขางสองขางของเก่ามันจะอยู่เหนือ ครับอันนี้ผมขยายขยับสเตอร์บน ครับให้มันกลืนได้ได้เยอะให้คอมันกว้างโซ่คอมันหลับได้ ได้หลายกว่าเก่าครับ ก็โซ่ขางคอก็จะเป็นโซ่ทด โซ่ใหญ่ครับคันนี้ก็ มาจาก ขอนแก่นครับ แนะนำมาโดยเสียบาสครับ บันไพเนาะ บันไพครับ ก็กำลังเก็บปลาครับ ปากสิ่งปากแหลมพี่น้อง ก็เหลือลูกเกี้ยวครับ ขึ้นแล้วตาเหลือไอใส่ใบเนาะ ก็น่าจะได้ส่งงานครับ ก็น่าอีกสองสามวันเหมือนกันครับเพราะว่ารอใบอันนี้กับพรุ่งนี้สั่งก็จะเก็บสีหยกใส่ ทีนี้รอทำลูกเกี้ยวเสร็จก็คือ ได้ส่งครับ อันนี้อีกหนึ่งงานครับรอหน่อยครับพี่น้อง ครับลูกดาวครับคันนั้นเสร็จแล้วลูกดาวเสร็จแล้ว ขอสิ่งทุกคันครับมานี่คอสไตล์เดียวกันหมดพี่น้อง ก็มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะ พอดี ลูกสาวเขานอนครับต้องปิดไฟไฟมันส่องเข้าห้อง ก็ อ่ะใครยังจะสนใจอะไรก็สอบถามเขามาได้ครับ ถ้าไม่ใช่รถไปเกี่ยวหน้าปังเราก็หลับอยู่ครับ ตอนนี้ขอเคลียร์งานเก่านิดนึงเนาะ ซักข้างนอกก็ตัดก่อนนะครับพรุ่งนี้จะเอาก่อนไปลงกึ่ง ไปแปลงให้มันเป็นดุมรถอูเนาะ หาช่างหมดครับ อันนี้ก็รถซักครับ น่าจะได้ จัดการต่อแล้วพี่น้อง นกเขาออกไปแล้วครับออกลูกลูกนำลูกหน่อยไปแล้ว หายแล้ว ครับ ชีวิตเขาชีวิตเราครับ เรา เขายังฝักไข่เขายังออกลูกเราใหญ่เขาก็ เราไปไล่เขาก็เหมือนไล่ทีเขาเนาะ ครับนี่เขาออกก็เขาไปเองเราก็สานต่อครับข้างล่างทำเสร็จตั้งนานเลยครับ คันนี้ก็เดี๋ยวมาดูซักกายพันธุ์ครับพี่น้อง ว่าจะเป็นยังไง ไทยเสงครับ คันนี้น่าจะอีกสองวันจะลงมือลุมครับ ลงมือทำแล้วก็ลุมกันเลยครับจะลุม จะส่งงานก่อนสงกรานต์ครับคันนี้ ตูดเหลี่ยมขาดมาไม่นานครับถ้าลุมกัน สิบสองคนครับอยู่นี่ เกียวคูปตา ใบเกียวตีเด็กขึ้นในทางเดียวอยู่เลยครับ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆ เอามาถึงนี่ก็ดู คันนี้อันนี้ดูไหมครับใบใหม่กำลังขึ้นพี่น้อง ก็ชอบกับสร้างจ้องได้พี่น้อง งานก็ตามราคาตามฝีมือนะครับ ครับ อะไรที่ทำได้เราก็คุยสิ่งที่เราทำได้เนาะ สิ่งที่เราทำไม่ได้ เราก็ไม่ต้องเอาไปคุยครับ มันจะเกินความจริงครับ ผมไม่ใช่คนหน้าด้านพอที่ว่า มันไม่ใช่ความจริงก็เอาไปพูด อายเขาครับผมอายเขา ผมทำไม่ได้คือครับเพราะหน้าผมไม่ด้านพอ อะไรที่ผมทำก็บอกว่าผมทำครับ ไม่เคยไปโกหก ก็ได้เครื่องรัดอีกหนึ่งเครื่องครับ ผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการครับเฮียเปียดโชคบุญชูครับ ทำให้อีกแล้ว ที่ฉีกมาพร้อมครับ อยากได้อะไรแกทำให้ครับ ขอบคุณ ทุกอย่างครับทุกคำแนะนำ ก็มีวันนี้ใดก็ ครับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งคนครับ เครื่องไม้เครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือพิเศษ ครับ แหนหมด ก็อีกหนึ่งตัวแทนหมวนก็ให้มาครับ แทนดัด ไอเวลาเราทำไอ ใบเกี้ยวซื้อมาเป็นเส้นยาวเราก็มาม้วนเอาเองได้ อย่างใบเกี้ยวก็จะเอาทางซ้ายทางขวาก็ม้วนเอาเองได้ครับ จะให้มาหมด นี่ทีมงานช่างครับวันนี้ก็ ทำแต่ไม่ว่านนะพี่น้องใส่บานเก็ตครับ ทำเองครับสองวันเสร็จ ครับเดี๋ยวกันมัดอูแล้วพี่น้องแล้วเดินไปอีกหนึ่งช่องครับเพราะว่านี่ช่องใหม่ตอนมันยังโล่งๆอยู่เนาะถ้าใครติดตามผมก็อาจจะเห็นครับ แล้วก็จะได้ขยับขยายเก็บของช่องนี้ครับยังมืด ก็ทำประตูครับ มีเหล็กที่ลอยหลังจากที่ว่าไปตัดเลเซอร์มาเนาะ <laughs> มีเหล็กเก่าไม่ได้ขายครับเอามาใช้เป็นประโยชน์ครับก็ลายก็สวย อันนี้ก็ทางล่างเราก็จะใส่เป็น แผ่นปิด ครับ ปิดข้างล่างอันนี้ก็ทำโดยช่างแปะครับ เอาลูกหลอกมาทำพี่น้อง ทำรางเลื่อน <laughs> เราจะไม่ใส่ไม่ให้เลื่อนรางครับทำเลื่อนบนเลื่อน ทำรางเลื่อนโดยช่างแปะ หัวดีครับคนนี้ ทีเด็ดของอูครับช่างแปะ มันยิงครับดู มันพากันใช้พี่น้องเอ้ย การเป็นลูกผีบางทีเราก็ไม่อยากบ่นเนาะเรื่องเขาเรื่องของครับ ทำใจครับ อันไหนมันเหลือก็คือได้ครับอันไหนไม่เหลือก็เดี๋ยวไปครับของมันใช้หลายคน ครับบางวันก็ไปเก็บเขาเก็บของกันหรอกครับ จะจะให้ว่ายังไงครับก็มันเหลือก็คือได้มันมีเหลือก็เดี๋ยวไปครับ ต้องทำใจใหญ่ๆเนาะครับ การจะเป็นลูกพี่คนครับ มันต้องคิด เสียก็ได้มันต้อง คิดไว้หาที่หาที่อยู่แล้วครับ เวลาใดก็คือใดครับเวลางานผ่านมาเรารับผิดชอบ คือเสียนะครับ ที่ว่าเจ้ากันไปครับ เพราะว่าบางอย่างบางสิ่งเราทำคนเดียวไม่ได้เนาะพี่น้อง พูดมากไปก็ไม่ได้ครับ อันนี้คันนี้กำลังขึ้นถอดแทงค้างไหมครับ ตอนนั้นว่าจะ จะทำไม่เยอะครับไปไปมากะเฮียแกก็มาเปลี่ยนใหม่หมด ครับโซ่แกก็ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับตอนนั้นให้ใส่โซ่เก่าถ้าทำสีประกอบแล้วเนาะ แกก็สั่ง โซ่ใหม่มาให้ใส่ ให้เช็คของก็เดินอีกครั้งหนึ่งก็เช็คเหลือครั้งหนึ่งสั่งเช็คครั้งเดียวครับ ก็ใบตบเดิมแต่ให้ทำราวลูกตีให้ใหม่ครับ ทำเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นปลาข้อไหมครับพี่น้อง ปลาข้อก็เสร็จแล้วครับปลาข้อ ข้อไหม นี่ขี่รอบหลังบนเอาของเก่าครับ นี่ปากสามเม็ดของเก่ามาข้อ นี่ข้อยี่สิบแปด ข้อยี่สิบแปดปากสามเม็ด ของเก่ามามันปากแค่สองเม็ดแปดเทียบครับของใหญ่ใหญ่ๆ ทำหน้ากากไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวมา ดูอีกหนึ่งงาน โอ้รถอัดครับ ของพี่ครับหลานซ้ายเขาที่แกให้มา แปลงหัวสายให้แค่ทำมาก็ดีแล้วครับไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่ได้เป็น แกงานอะไรเขาต้องแค่มา ทำหัวสายสายมันไม่ลงตัวครับ ถ้าเขาเดินมาแล้วก็คนมาเดินมันก็อีกระบบ ประมาณนี้ก็ ถ้าต่อประมาณนี้เข้ามาขั้นละทีหาเซียนครับ อยากเปลี่ยนใจจาก ต่อรถเกี่ยวไปต่อรถอัดเลยครับพี่น้อง นี่เป็นต่อรถเจาะครับ เจาะมีเครื่องเจาะมีเครื่อง ประมาณนี้ครับเขาทำหาแสนหกแสนครับ พี่บอกครับ ใช้ก็ อยากศึกษาครับ แต่ว่าตอนนี้สมองซึ่งจะรับไม่ไหวแล้วพี่น้อง ยังไงก็งานก็จะประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากติดตาม ทีมงานอูช่างโกเลยนะครับ ทีมงาน วัยรุ่นทีมงานน้องใหม่ มันขำอะไรปากอีเอียงเนาะพี่น้อง ผมไม่ดูดอก เขาวันนั้นก็พากันชน ผมก็ไปเกี่ยวเขา วันนี้อยู่อูครับทำตู้ โอ้มันมีรถ รถเข็นรองอยู่นี่ เขาก็ไม่เอาออกกันเนาะ เดี๋ยวมาดูโฉมครับคัน ของเฮียทองดีครับขอนแก่น เดี๋ยวมาดูวันกลับบ้านจะเป็นยังไงครับอีกหนึ่งคัน ก็เปลี่ยนหลายอย่างพี่น้อง ระบบถอดระบบอะไรก็ใหญ่มาลงมาน้ำครับหลายอย่างอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จครับเดี๋ยวผมถ่ายดูเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่จะถอดรื้อก่อนฟังนี่นะครับ ไปหาของอะไรที่ไม่มี ผมก็ไม่ทำอะไรดอกพี่น้องวันนี้ ยุงอยู่แล้วก็ตู้นี่นะครับ ทำตู้ แล้วจะขึ้นแผงคางแผง หม้อน้ำครับ ขึ้นชุดนี้ ราวลูกตีลูกตีก็ใช้สี่หุ่นครับยาวห้านิ้ว ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ช่วงล่างก็ต่อไปจะขึ้นรถซักหน่อยครับน่าจะได้แก้แบบไหมเพราะว่ามันช่วงล่างมันแคบ ครับจะขยับแบบใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ทักทายคุยกันได้เนาะครับ คลิปนี้ก็ขอจบอยู่ประมาณแค่นี้พี่น้อง ครับ หลังจาก ใส่ค้างนะครับมันก็ดูใหญ่ๆนิดนึงครับ โอ้ ไปดูกว้างครับแต่ว่าของรก จนจะไม่มีที่เดินครับ อ่ะยังไงก็ฝาก ติดตาม ผลงานอูช่างโกครับช่างบ้านนอก ช่างวัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นเนาะครับ เขตพิมายโคราชบ้านเรา ของดีโซนอีสานร้านยาโมครับพี่น้อง ก็ขอจบประมาณแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ